สวัสดีครับป้ารุ่งลุงยูขวัญใจวัยทองนะครับ วันนี้อีกหนึ่งวันนะครับที่ผมกำลังจะเดินทางไปนครนายก ไปที่คลองมะเดื่อนะครับ ที่เห็นหลายๆท่านเนี่ยชอบ เวลาท่องเที่ยวกึ่งเดินป่าแบบ ไปเช้าเย็นกลับเนี่ยก็ที่นี่จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่หลายๆคนก็ชอบเลยนะครับ ผมก็จะเดินทางนะครับ โดยใช้เจ้าตัว XMAX คู่ใจเนี่ย ไปนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามชมกันนะครับ
เข้าอยู่ตรงนู้น ตอนนี้ผมแวะ เตรียมเสบียงก่อน โอเค ก็มาถึงจุดทางเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าร้านอเมซอนนะครับ ซึ่งทางเข้าก็อยู่ตรงนี้แหละเนี่ยนิดเดียวเนี่ยครับเลยเซเว่นไปหน่อยเดียว นะครับ ก็มีกันอเมซอนได้กินกาแฟนะครับกระตุ้นกระเชิญชาวดอยนะครับ แล้วก็ อาหารสะดวกซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไส้ซีเมเกี๊ยวนะครับไก่ย่าง5ดาว ก็มันตุนเสบียงกันตรงนี้แหละนะครับ ซึ่งก่อนหน้าที่พี่เข้ามานะมันมีไก่วิเชียรบุรีไก่หาดใหญ่ไก่โคราชอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ ถ้าเอาแบบสบายๆใจนะครับ ก็เนี่ยตรงนี้มีไก่5ดาวนะครับพอป้าลุงก็ เข้าแวะมาซื้อนะครับ แต่เราก็จะเข้าไปตรงนี้แล้วแต่ ก่อนอื่น ขอชาร์จพลังกาแฟก่อน ช่วงนี้ขาดกาเฟอีน โอเคเราเข้ากันนะครับ มอคค่าหวานน้อยจ้า เข้านะครับคลองมะเดื่อ ตอนนี้ก็ต้องถอดถุงมือแล้วเพราะเดี๋ยว มันขับไม่ถนัด ลดความเสี่ยงลง ตอนนี้ยังได้อยู่ ถ้าจะมีรถเข้าไปนะ ถ้าสังเกตดีๆรถจะเป็นพวกรถยกสูงทั้งนั้นเลยเพราะว่า ทางข้างทางในคลองมะเดื่อมันไม่ธรรมดา <laughs> ทางในคลองมะเดื่อมันไม่ธรรมดาจากที่รอบเข้ามารอบที่แล้ว รอบนี้เลยขอลองเอา motocycle เข้ามาดู นะครับว่า LX Max เข้ามาดูอยากรู้ว่า จะเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ XMAX ต้องบอกช่วงล่างสูงนะ แต่รถก็สูง กลัวปัญหาเรื่องเขย่งนี่แหละ แต่ถ้าเป็นรถเล็กนะ มาได้สบายหน่อยไม่มีปัญหาหรอกแต่ ต้องระวังหน่อยเพราะ กลัวท้องมันจะขูดใต้ท้องรถ แต่ถ้ารถสูงก็ต้องเขย่งก็แลกกัน นะครับแต่ถ้าเป็นรถพวก มันต้องคอร์สอะไรเงี้ย ลุยๆหน่อยอย่างWR 155 Yamaha อย่างเงี้ย ก็ วิบากอยู่แล้วลุยได้สบายๆ ครับแต่ตอนนี้ทางถนนยังโอเคดีอยู่เลยแหละ ตอนช่วงนี้เขตชุมชนนะ ขับอย่าเกิน40แล้วกัน 40 50ในเขตชุมชน นี่นะตรงนี้เขาจะแวะ เติมน้ำแข็งน้ำมัน มีพร้อมตรงนี้ทางเข้า มีปัญหาฉุกเฉินก็มา service ตรงนี้เอา เราจะเริ่มเข้ามาในส่วนของโซนด้านในแล้ว ถนน จากเรียบๆนะครับก็จะเริ่ม ออฟโรดเล็กน้อย เล็กน้อยเล็กน้อย จริงๆเนี่ยมันมีรถเข้าไปเนี่ยรถเข้า รถสองแถวเข้าไปได้ ใช่ ก็เขาพาเข้าไปข้างในได้ รถจะเริ่มติดขึ้นมาทันทีนะครับก็ตรงนี้โซนออฟโรดแล้วนะครับ ครั้งที่แล้ว ลุงยูเอารถเก๋งมานะครับต้องบอกพื้นเตี้ยเนี่ย ขับระวังอย่างแรงนะครับ แต่ถ้าพื้นสูงหน่อยก็ สบายๆนะครับรอบนี้ก็เลยเอา motocycle มา ลุยได้เหมือนกัน
ลุงลองเดินบ้างไหม จะได้รู้ว่าเวลาลุงถ่ายลง ลุงลองเดิน
ต้องลงเลย
ต้องลองเดินหน่อยเดินทางหน้าไอซี ไปจอด
โอ้ traction ทำงาน
ฮะ
traction control ทำงาน ระบบความปลอดภัยการลื่นเท่าไหร่ ฟืดฟืด
การทดสอบในการ XMAX ไม่ได้ลงค่ะ คุณไม่ไปเลย อืม
นี่รถมันต้อง ATV ไม่ใช่ XMAX <laughs> ถึงจะวิ่งมันนะ อันนี้เอา XMAX มาลุยได้เหมือนกัน
อือฮึจะลงแล้ว อืมเขาลงรถเขาก็ ค่ะ อืม
เราจะมาแค่ส่วนตรงนี้ เราจะไม่เข้าต่อ
ที่ไหน
<laughs> นี่ถึงแล้ว
อันนี้คือหลวงความดีใจ มีความดีใจ
หลวงพร ไม่รู้เหมือนกัน ไม่น่าไกลนะจากตรงนี้ แต่มันจะต้องลงคูน้ำใช่ไหมหลวงพร
อืม
แล้วก็อย่างนึงคือรู้สึกว่า คนจะไปเที่ยวเข้าไปเที่ยวกันเยอะกันก็แล้วแต่คนชอบนะครับเพราะว่า มันก็
อาจจะไม่รู้นะ
สวยแต่คนจะวุ่นวายนะครับเพราะคนเข้ากันเยอะผมมาแค่สวนเนี่ยสวนป้าอ้อย รู้สึกว่ามันเงียบ ไม่ค่อยมีคนเข้ามานะ จอดมาจอดตรงนี้เลย <laughs> มีบังล่ม
อืม
ถึงแล้ว
อืมรุ่นพี่มา ออฟรถ มากเลย
ก็ลุยมาครับ ถึงแล้ว นี่บรรยากาศภายใน สดชื่น เป็นไงบ้างดูน้ำใสไหม น้ำใสไหมครับ ดูความใสของน้ำ ไม่ได้อวย ใสมาก เดี๋ยวผมจะนั่ง ทานอยู่ตรงนี้แหละนะใกล้ๆ นะ เราก็จะเห็นบรรยากาศธรรมชาติสดชื่น สวนป้าอ้อยมันจะเงียบมากนะครับผมชอบมาก โอเคเดี๋ยวเรามาพักผ่อนกันนะครับ ก็มาถึงแล้วนะครับกับบรรยากาศ สวนป้าอ้อยนะครับตรงนั้นเขานั่งเล่นน้ำโอ้ไกลๆเห็นไหมตรงนี้ เด็กไปเล่นน้ำไปชิงช้านะครับต้องบอกสวนป้าอ้อย เงียบสงบนะผมรู้สึกว่ามันสบายใจนะครับแล้วก็น้ำโซนตรงนี้ใส ใสเลยล่ะใสเห็นไหมใส ใสมาก เดี๋ยวผมเจอปลาแล้วผมจะดำตามไปหาปลาให้ดู ก็ผมนั่งบนแคร่นะครับ แคร่ก็ ค่าเช่าวันละ150 บาทนะครับ ถ้าบอกแอบบอกมาว่าป้าลุงลุงยูนะครับ <laughs> มารีวิวให้นะครับก็ อาจจะลดให้นะครับ ยับดูนะครับ <laughs> อันนี้เซลนะครับไม่มีจริงๆเขาไม่ลดหรอกก็มาตรฐานละ150 บาทไม่แพงเลย พาไปดูใต้น้ำดีกว่า จะสุดคูลขนาดไหน เป็นไงบ้าง สุดยอดเลยไหมพี่ มีปลานะ แต่มันว่ายไวมาก ผมมองไม่ค่อยเห็นอยู่บนน้ำ เดี๋ยวมานั่งพักผ่อนกันนะครับ
แบตก็จะหมด เปลี่ยนแบตให้ด้วยดิ ใช่เหรอ ใช่เหรอ ค่ะตามสบายค่ะ
กลัว
ไม่กลัว
ตันอยู่เนี่ยนะมันกลัว
ไม่กัดหรอกมันชินคนแล้ว บ๊ายบายเจอกันใหม่ คนนี้เขากลัวนะ
เดินทางออกแล้วนะครับ
คนนี้แหละในการ
โอ้ย ลง <laughs> อร่อย ตรงนี้หินลูกใหญ่ เดี๋ยวไปปั๊ม อ๋อเหรอ ไปวิ่ง ตามรถใหญ่นี่รถใหญ่ วิ่งง่าย เขาจะวิ่งง่าย แบบปุ๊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 บ นี่คนวิ่งง่าย รถเรามันไม่รถโชก รถเรามันไม่รถโชกรถ วิ่งสนาม
รถเขาแรง
เออ พอบิดปุ๊บมันจะพุ่งแหละ หมดแล้ว มีแค่ตรงนี้หมดแล้ว <laughs> โทรศัพท์กระเด้งดิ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 ้งอยู่ข้างในในเก๊ะ มีสองแถวเข้าออกอ่ะ อืม โอ้โหแสบตา ใช่ พอเล่นปุ๊บหนึ่งแล้วทิ้งช่วงนะเจน
ขับข้างหน้ารถเด็กเมื่อก่อนเราตีหมดแล้วจะดี
โอ้โหดู สุดจริง
ถ้าห้องน้ำชอบมากเลยค่ะ
ดู ส่วนนู้น เออ นี่นะครับมาถึง จะเข้ากรุงเทพก็มาที่บางจาก ปั๊มบางจากเปิดใหม่นะอันนี้ สวยไหม
สวยค่ะมีสวนด้วยมีเป็ด
เห็นมีสวน แต่มาเย็นแล้วนะก็เลยอาจจะมืดหน่อย
คือป้าลุงอยากเข้าห้องน้ำไง
ดูห้องน้ำ ห้องน้ำป้าลุงก็ชอบมา
เดี๋ยวลุง
ป้าลุงชอบไหม
ชอบห้องน้ำมากเลยค่ะเดี๋ยวจะถ่าย
เออห้องน้ำโคตรสวย
ใหญ่ที่สุด เราไม่ใช่หมวก
เออเนี่ยห้องน้ำอินทนิน สวยมาก
อุ้ยดูดิถ่าย
เดี๋ยวดูป้าลุงก็ถ่ายนี่
หมวกลุงเก็บไว้ได้ไหมไว้ตรงนั้นได้ไหม
เดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวลุงไปยืนเป็นนางแบบห้องน้ำหน่อยนะ
เป็น <laughs> นางแบบห้องน้ำ
เอานางแบบห้องน้ำที่ถ่ายว่าเป็นนางแบบห้องน้ำหน่อยเดี๋ยวค่อยเก็บหมวกขึ้นไปข้างบน
เห็นไหม
โอเค มีหมาด้วยนั่นน่ะ ยูลุงอยากถ่ายตรงนั้นน่ะ มันจะมืด
ติดอยู่ตรงเสานี้นิดเดียวเองนะไม่งั้นสวยยิ่งกว่านี้อีก
เราไปถ่ายไอ้นี่
ดู
อะไรนะ
ที่ออกกำลังกายนะ เป็นสวนหย่อม ทำมาได้อลังการมาก มีเรือด้วย เรือเป็ด ชิงช้ายักษ์ ยักษ์ไหมดูดิ ชิมินูใหญ่มาก
ตั้งกล้องถ่ายเราได้ไหม
ป้าลุงไปยืนตรงชิงช้าสิ
ไม่มานั่งสองคน
ลงไปยืนชิงช้าสิ
เขาใส่ไฟด้วยนะ
ดูชิงช้ายักษ์
เฮ้ย เขาเอาใจใส่ลูกค้า ถ่ายสองคนยังมานั่งทีละคนยังได้เลย
ชิงช้ายักษ์
กล้องตั้งไว้อะ